การประดิษฐ์ดอกข่าจากดอกกุหลาบ การมัดดอกข่าด้วยต้นกก มัดดอกข่าด้วยดอกกุหลาบมอญ เริ่มจากปลิดกลีบดอกออกจากขั้วดอกก่อน โดยขยุ้มกลีบดอกบิดทางซ้ายและทางขวาให้กลีบดอกหลุดออก เลือกกลีบดอกกุหลาบที่มีลักษณะกลีบดอกใหญ่ หนา สด และสวย โคนดอกขาวไม่เหลือง เริ่มต้นด้วยการพันด้าย รอบต้นกก สองสาม รอบ แล้วมัดคล้อง ดึงให้แน่น กระพุ้งกลีบกุหลาบโดยหันกลีบกุหลาบด้านสดเข้าหาตัว กดกลีบด้านขวาลงยกกลีบด้านซ้ายขึ้นทับ นำกลีบกุหลาบที่กระพุ้งแล้ววางบนต้นกก พันด้วยด้ายสองสามรอบ อย่างเบามือแล้วมัดคล้อง ดึงด้ายอย่างเบามือพอตึง ในส่วนของกลีบเริ่มต้นนี้ อาจมัดเพิ่มอีกรอบก็ได้ กลีบที่สอง กระพุ้งแล้วนำมาวางไว้ตรงข้ามกลีบแรก จัดยอดกลีบให้เสมอกัน พันด้ายสองสามรอบแล้วมัดคล้อง ดึงให้ตึงมือ กลีบที่สาม กระพุ้งแล้วนำมาวางไว้ตรงระหว่างกลีบที่หนึ่งและกลีบที่สอง ลดจากยอดกลีบชั้นแรกเล็กน้อย จัดให้จูมแล้วมัดคล้อง ระวังอย่าดึงด้ายตึงมาก กลีบกุหลาบจะขาด กลีบที่สี่ จัดวางตรงข้ามกลีบที่สาม จับให้จูมเข้าหากัน พันด้าย แล้วคล้อง มัดดึงด้ายให้ตึงมือ ชั้นถัดไป วางกลีบสับหว่างกับชั้นด้านบน ทำไปเรื่อยๆจนได้ขนาดดอกตามที่ต้องการ ขนาดของดอกข่าจะใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นของการมัดกลีบดอกกุหลาบ
เมื่อสายเจ้าอย่าคลา อยู่ที่ไหนจงมา รับได้ชัยยามาคล้องผ้าแพรกับเจ้า อย่า เพลิดเพลินมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฟ้า
เมื่อได้ขนาดและจำนวนชั้นที่ต้องการแล้วตัดด้าย และตัดก้านของต้นกก ในการตัดระวังจะตัดถูกด้าย ซึ่งจะทำให้ ดอกคลายออกจากกัน
ขวัญเจ้าจะตรม อย่า
การมัดดอกข่าด้วยใบตอง
ขวัญเจ้าอย่า
ฉีกใบตองกว้าง สี่ถึงหก นิ้ว หงายทางนวลเข้าหาตัว อาจจะวางกลีบดอกกุหลาบไว้ด้านในหรือไม่ก็ได้ ม้วนใบตองให้เป็นมวล ม้วนให้แน่นเพื่อใช้เป็นก้านของดอกข่า ใช้เข็มร้อยทะลุมวล พันด้วยด้าย หนึ่งถึงสอง รอบ แล้วเย็บไม่ให้ใบตองคลายออก พับกระพุ้งกลีบดอกกุหลาบมาวางบนมวลใบตองพันด้วยด้าย หนึ่งถึงสอง รอบ เย็บโดยแทงเข็มทะลุขึ้นผ่านกลีบดอกกุหลาบ แล้วพันด้ายผ่านกลีบกุหลาบไป พับกลีบกระพุ้งกลีบต่อไปมาวางไว้ฝั่งตรงข้าม จับจีบให้จูมยอดกลีบเสมอกันพันด้าย หนึ่งถึงสอง รอบ แล้วแทงเข็มทะลุผ่านกลีบดอกที่สอง กลีบที่สามและกลีบถัดไปวางสับหว่างลดกันลงไปเป็นชั้นๆ เช่นเดียวกับการมัด ด้วยต้นกก เมื่อได้จำนวนชั้นตามที่ต้องการแล้ว ตัดด้ายออก